เอาละเด้อพี่น้อง
เข้าไปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาดเข็มขัดก่อน เอาเอาล้อรถเบี้ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันโคตรน่ารักเลยว่ะนุ่น นุ่นอย่างเท่เลยว่ะอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวว่าได้ เออเว้ยจังซี่เนี่ยเว้ย
ผมมีแนวเล่นเหรอได้บ้านนี้เอารถเขามาเล่นว่าหรือยางล่มบ่นั่นมันมีล่มบ่ เขาเรียกว่ารถอะไร
ซาเล้งซาเล้ง
ซาเล้ง <laughs> บ่แม่นดอก ตีเอารถเข้าเจ้าไปนั่นเข้าเจ้าสิหายเด้น่ะ
ระหว่างรอขบวนนะคะ เรากับสิบ้าเหรียญหลักรถจักรยานใครวะ
เอาเด้อสิดีบเด้อปานนี้เด้อ
เอาดีบดีบ <laughs> เอาเลยนั่งกำแพงอ่ะแม่กำแพง ล้อรถเขาเบี้ยว
เบี้ยวที่รถเขาเบี้ยว
ล้อรถเขาเบี้ยว
รถเขาเบี้ยว เสตี
เขาเราได้จักตันเหนียวเขาเราได้จักกิโลเหนียวเมื่อกี้ของเขาเล่น
ไหนรอรถเดียว
ย่ามโซงย่ามโคง โอ้ยางแบนเอาเสียบูดหนัง
โอ้
เดี๋ยวตีลง ไอ้วุ้น
ไปไปคืน
เกี่ยว
บูไปเลยเดี๋ยวกูคนแรก บ่มีผานหลังมีผานหลังมัน ฟรีหลอดนี่มันซื้อเลยด้านซ้าย มันฟรีหลอดบ่นะขึ้นบนนี้ทวงผานหลัง
นี่คือเราดึง
ยังบักยัง
เห็นบ่
จักแล้ว
เขาเดี๋ยวผานหลังมาแต่กลับมาเอาผานใหม่ เดี๋ยวเวลาไป
อ๋อคือนักเรียนลอยโล
พี่
ด้านนี้
อึดเหลืองนี่เหลีย ตายเด้อรถเพิ่นห่างเด้อ
โอนย้ายมาแล้วเจ้าของซาเล้งแท้
เฮ้ยเอารถมายายสิกลับบ้าน <laughs> ไปหายายแน่พุ่นเจ้าของรถ จักแล้วไป <laughs> นั่น รถเขาจะพังอุ้ยอุ้ยเฮ็ดเป็นสถิตทะแดนแต่บัดนี้ เอาเอา รถเพิ่นสิห่างไหมอุ้ยเฮ้ยออกออก <laughs> ว่านายศาสตร์เถอะเนาะนี่เนาะ <laughs> พักกันลักรถเอามาลุ้นกันว่าใช่รถยายหรือเปล่า นู่นขับขับไปหายายสิใช่รถยายไหม
ย่าให้ดูไปส่งบ่ค่ะ ก็ต้องดอกกีฬา
ว่าแม่นดอก
ใส่แค่นี้ อย่าไปซื้อไว้
เจ้าของรถมาแล้ว
บ่แม่น
ขบวนหลั่นรถบรรทุกเพิ่นกำลังสิมา เพิ่นสิมาเทนี่แหละพี่น้อง ก็เลยขันโฆษณาเล่นก่อน ขันโฆษณา
เราไม่ไหลไม่ถ่ายเขาแต่
ขันโฆษณาสามนาที เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
กดอันสีขาวไหม
ไปไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถาม
บอก
บอกว่าแม่นดอก <laughs> ดีแล้วมาแล้ว
เขาใส่งาม
นี่ยายจะขอซาเล้งนี่มา
เนี่ย ยายมาแล้ว
เลยนี่เนี่ย
<laughs> ยายคิดค่าเสียหายเลยนี่
พันหนึ่ง
เอ้า
เมื่อละบ่ละเมื่อละบ่
ครับยายผู้หนึงเพิ่นกลับแล้ว
เออกาละบ่
มันฝากไว้น้ำงัวมัน
ยายบ้านยายอยู่ไหนจ๊ะ นี่ละ
อยู่ไกลบ่แม่
นี่อยู่บ้าน
นี่บ่ โอ้คือสรรหาเฮ็ดรถสิ่งแท้
ยายซาเล้งยายมาหาแม่
เฮ็ดเองบ่ครับนี่
เออเฮ็ดเอง
เขาเอิ้นเขาเอิ้นรถนี่ยังแม่
ซาเล้ง
ตัด
ซาเล้งจักรยานนี่บ่
งานเห็นว่าบ้านข่อยคือซาเล้งคือกัน
ติ เจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
ท้ายจะของมาเมา ของเพื่อนจับ
<laughs> ปั่นเลยแม่ปั่นเลยสิทายย่ำปั่นยกล้อพร้อมเด้อ
บ้านก็บ่เป็นหยังดอก เป็นหยัง
โอ้ผู้เฒ่าคิงสิแล้วเนาะดีเนาะขนของหลายๆพร้อม
นี่ละ
เขาโค้งมาให้สิ
เออ
สิผม
ไปแล้ว
แต่ว่าคนรักกับบ่นั่น
หันมาสาบก็นี่รถแม่พังเบิด ดีแต่เพิ่นมาไว <laughs> ไปพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ